Make Love สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการ Make Love วันนี้ขอนำเสนอเรื่องใกล้ตัวที่คอยขัดขวางความสุขในกิจกรรมกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กระหว่างคุณและคนที่คุณรัก นั่นก็คือความเครียดจากการทำงานและการพักผ่อนไม่เพียงพอ ซึ่งคุณผู้ชายหลายๆคนกำลังประสบปัญหาร้าวรานใจนี้กันเยอะเลยล่ะค่ะ ไปติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะว่าร้าวรานใจขนาดไหน
เคยลืม
ลืมครับ
ลืมที่จะ กลับไป make love กับแฟนเหรอคะ
ด้วยภารกิจของการทำงานมากกว่าครับ
ค่ะ
คือในชีวิตประจำวันของคนเราเนี่ย หนึ่งตื่นแต่เช้า
ค่ะ
อาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน
อืม
ใช้เวลาอยู่บนรถถ้าคนในกรุงเทพเนี่ยก็ใช้เวลานานหน่อยอาจจะ
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงทำงานไปทั้งวันมีประชุมมีโน่นพบลูกค้าลูกค้า
ฮ่า
จนถึงตกเย็นเหนื่อย
เหนื่อย
กลับบ้านใช้เวลาบนรถอีก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ถึงบ้านหลับลืมเลย
<laughs>
นี่นี่ใช่
ลืมว่ามีอีกหนึ่งภารกิจที่บ้าน
ใช่ลืมทำการบ้าน
ก็โดยอาชีพหรือว่าการทำงาน
ค่ะ
บางทีมันก็ไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้มากมายนะก็จะทำธุระส่วนตัวแล้วก็นอนก็เที่ยงคืนอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นในอารมณ์ที่จะอยากจะอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ไม่แทบไม่มีหันมองภรรยาแล้วหันที่นอนเลือกนอนดีกว่า
อืม เอาล่ะตั้งใจแล้วว่าวันนี้อยากจะ make love อยากจะมีเพศสัมพันธ์กับคุณภรรยาแต่ไม่มาน้องชายไม่เอื้ออำนวย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับก็คือ
เป็นเพราะอะไรอะคะ
เหมือนมวยครับคือเรา คู่ต่อสู้ต้องการต่อยมีแรงแต่เราไม่ไหวกรรมการก็ต้องไล่ลงเวที
อืมค่ะ
เราทำงานหนักกลับบ้านดึก เรารู้สึกว่ามันไม่ step up เท่าไหร่
Oh no.
เอาในตรงๆเลยคือครั้งแรกเนี่ยมาแน่ๆเลย ครั้งแรกเนี่ยเรามาเต็มๆเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ครั้งที่สองเนี่ย
อะไรมาคะ
รู้สึก น้องเรามาครับน้องเรามาอ่าเต็มที่พร้อมสู้เลยนะครับ
อ๋อมามา
แต่ว่าพอครั้งที่สองเนี่ย
อ๋อ ได้อยู่ไง
รู้สึกว่า เริ่มเริ่มไม่มาแล้ว
บางทีผู้หญิงเตรียมตัวนะคะพี่
<laughs> ครับผม
วันนั้นเตรียมตัวแบบอาบน้ำอาบท่าขัดเนื้อขัดตัวใส่น้ำหอมน้ำปรุงเต็มที่วันนี้แหละจัดเต็มกี่ยกก็ได้แต่ผู้ชายไม่ไหวอย่างงี้
ครับได้ได้แค่หนึ่งเอง
ได้แค่หนึ่งไม่ไหวแล้ว
ได้แค่หนึ่งใช่ครับผม
คือแบบเราทำงานกลางคืนด้วยถูกไหมครับ
อ๋อคือทำงานช่วงเวลากลางคืนอือหือ
แล้ว ใช่ แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะแบบพักผ่อนเท่าไหร่
อืม
แล้วก็พอเวลาเราจะมีอะไรกับแฟนเราเนี่ยก็คือแบบมันก็จะล่มก่อน
ค่ะ คือน้องชายใช้การไม่ได้
ตายเลยแหละเรียกว่าตายเลย
กลายเป็นมะเขือเผา
ใช่ครับ
จริงๆ แล้วทางออกง่ายๆของการมีความสุขในการสร้างรักที่สมบูรณ์ก็แค่หยุดเครียดและก็หาทางพักผ่อนให้เพียงพอแต่ถ้าทำไม่ได้จะทำยังไงดีล่ะคะเนี่ยคุณผู้ชายจะมีทางออกอะไรที่จะทำให้ประสบการณ์รักยอดเยี่ยมกันบ้างนะ
แล้วทีนี้ทำยังไงคะหาอะไรมามากันลืมตั้งนาฬิกาปลุกหรือ
ก็ มัน เอ่อมันก็มีตัวช่วย
ค่ะ
เป็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนี่แหละ
ซึ่งกลับบ้านปุ๊บโอเหนื่อยแล้ว
ใช่
อ่อนล้าแต่มี VM Plus นี่แหละ
ถูกต้องครับ
ทำให้อารมณ์มา
มันกลับมา มันกลับมาเนี่ยอ่ามันกลับมาด้วยอะไรหนึ่งก็คือหลังจากที่เรากลับบ้านอาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้ว
วัยวะสู้ ค่ะ
ก่อนที่เราจะหลับเนี่ยถ้ามันมีสิ่งเร้าเข้ามาเป็นตัวกระตุ้นอย่างเช่นเรื่องของกายสัมผัส
อืม ค่ะ
มีการบีบนวดคลึงกันเบาๆ
ไอ้นะจะคลึงกันเบาๆคุณผู้ชมนะคะ
มันก็อ่าใช่แทนที่เราจะหลับมันก็อาจจะตื่นตัวขึ้นมา
โดยปกติก็มีความต้องการโดยสัญชาติของมนุษย์นะฮะในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยครั้งหนึ่งสองครั้งอันเนี้ยแต่พอทานไปสักอาทิตย์คือเราสู้คือเราต้องการมากขึ้นพอได้ทานขึ้นมันเพิ่มขึ้นมีกำลังวังชาหรือที่มีความต้องการมากขึ้นก็อยากสู้
อือหือ อืม
ใจก็สู้แล้วทีนี้อันนั้นก็สู้อีกทีนี้
อ๋อ น้องชายก็สู้ด้วย
น้องชายก็สู้อีก
นะครับก็ได้ยินผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่บอก VM Plus ก็อยากลองดูนะครับว่าจริงหรือเปล่า
อืม
ก็เริ่มครั้งแรกเริ่มกินครั้งละเม็ดก่อน
ค่ะ
ยังยังไม่รู้สึกอะไรมากนะครับ ก็กินทุกวันทุกวันประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ละ
อืม ค่ะ
เริ่มรู้สึกว่าสดชื่นขึ้นก็มีโอกาสได้เจอกัน
อือฮะ
ก็แต่นี้ก็ขอสองเม็ดเลยนะครับ ขอสองเม็ดเลยเพราะคิดว่าเราจะต้องไม่เสียเชิงชายละนะฮะเราไม่เสียเชิงชายละ
อืม อือฮะ
หนึ่งมาสองมามาถึงสามเลยครับวันนั้น
ก็จนไม่ได้ฟังวิทยุอะครับ
ค่ะ
ของ วี เอ็ม Plus
อือฮึ
แล้วก็ลองสั่งซื้อมากินดู
อืม
กล่องแรกเริ่มจะตื่นนิดนึง มันเริ่มมาใช้เป็นปกติประมาณกล่องที่สอง
อืม
ปัจจุบันก็ทุกคืนนะ
สุดยอดเลยไหม
วีเอ็ม Plus นี่เปรียบเสมือนแบบผู้ให้ชีวิตใหม่ผมเลยดีกว่า
โอ
ณปัจจุบัน
้ ผู้ให้ชีวิตใหม่เลยทีเดียวค่ะแล้วก็ไม่ได้ให้ชีวิตแค่คุณพี่คนเดียวนะคะให้ชีวิตน้องชายได้กลับมาสานสัมพันธ์กับคู่รักในบ้านได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สนใจโทรสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แล้วชีวิตคู่ของคุณต่อจากนี้จะยอดเยี่ยมสมกับที่รอคอยครับ